ชีวิตทุกคนมันเกิดมา เกิดมาปุ๊บเนี่ยมันเคาน์ดาวน์ทันที ว่าเราจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันเป็นทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากอยู่ร่วมกับมะเร็งนานๆหรอกค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าเออยังเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะคุณพ่อนุ๊กเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลย คุณพ่อก็เป็น เพิ่งตรวจเจอเมื่อปีนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็รักษา ซึ่งเขาก็ไม่ยอมบอกนุ๊กว่าเขา stage ไหน
ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาได้สักระยะสำหรับนักร้องสาวยุค เก้าสิบ นุ๊ก สุทธิดา ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางไปที่ประเทศจีน เพื่อหวังจะรักษามะเร็ง แต่กลับไปตรวจพบว่าโตขึ้น และมีอาการมากกว่าเดิม ไปฟังพี่นุ๊กเล่าเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
จริงๆแล้วแนวทางการรักษาก็คือเอ่อผ่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็เอา เอ่อมะเร็งในส่วนของไทรอยด์ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีมะเร็งที่กระจายไปตามต่อมน้ำเหลืองอีกประมาณสิบกว่าจุด ซึ่งก็เอาออกไปได้เกือบเกือบหมดนะคะ คุณหมอใช้คำว่าเกือบหมดก็แสดงว่ายังไม่หมด และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเอ่อกลืนแร่หรือว่าเหมือนกับให้คีโมค่ะ แต่แต่ว่าการกลืนแร่คุณหมอก็หวังว่าจะทำให้มะเร็งที่เกือบหมดน่ะหมดไป แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่หมดไปอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็อยู่ใน เอ่อขั้นตอนของการ เอ่อตรวจทุกสามเดือนและหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ตรวจเลือดทุกสามเดือน แล้วก็อัลตราซาวด์ทุกหกเดือนว่า ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันโตขึ้นไหม แล้วมันโตขึ้น เอ่อมากแค่ไหนในทุกๆหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ยังเป็นแนวการรักษาเบื้องต้น แต่คุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่สบายใจหรือว่าคิดว่ามันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย เราอยากจะผ่าก็ผ่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ายังไม่อยากผ่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่อยากผ่านะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีช้อยแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ พอมาที่นี่ก็ได้คุยมากขึ้น เขาจะมีช้อยให้เราเลือกอีก สองสาม ช้อยส์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปคุยจริงๆแล้ว ได้ทำการตรวจอย่างละเอียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้เหลืออยู่สอง ช้อยส์ ค่ะ ก็คือผ่าตัดไปเลย ตัดใหญ่ไปเลย ซึ่งเราก็ยังไม่อยากเลือกอันนั้นนะคะ กับอีกอันนึงคือเป็นการ ฉีดเหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดอะค่ะ อ่า ซึ่ง ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่เป็นมะเร็งอะค่ะ คือคนเป็นมะเร็งทุกคนนะคะ มันจะมีภาวะภูมิตก แล้ว แล้ว แล้วน่าจะเข้าใจกันอย่างสมมตินุกเป็นที่ช่วงคอใช่ไหมคะ ส่วนตรงเนี้ยจะชัดมาก เวลาที่แบบ อยู่ๆนอนน้อยเงี้ยค่ะ ระบบประสาทก็จะสรวนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ จะได้กลิ่นควันตลอดเวลาเหมือนใครจุดธูปอะค่ะ <laughs> คือออกแนวไสยศาสตร์นิดนึงอะไรเงี้ย เหมือนเฮ้ยใครมาเตือน <laughs> มาเตือนว่าแบบจะไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีแพ้อะไรเงี้ยค่ะ ตาบวม หัวบางทีปูดมาข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอยู่ในโซนเนี้ยค่ะ แล้วเรารู้ว่า อ๋อ เวลาคุณหมอพูดว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ย ภูมิมันตกง่ายอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริง มันทำให้เรา เอ่อ อยากไป อยากไปฉีดเซลล์ต้นกำเนิดนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึง มันก็ช่วยทำให้เซลล์โดยรวมเราอะค่ะแข็งแรงและไม่กลาย ไม่กลายไม่ขยายให้ใหญ่ขึ้นมันเป็นการชะลออะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งตรงเนี้ยคนคนที่เป็นแบบชะลอได้สามารถเลือก choice นี้ได้คนที่ไม่เป็นก็สมมติคุณพ่อคุณแม่เป็นอยากจะดูแลตัวเองก็เลือก choice นี้ได้หรือคนที่ป่วยหนักๆอายุเยอะๆแบบแปดสิบเก้าสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารักษาไปคีโมไปก็ถ้าเกิด stage สุดท้ายนะคะอายุจะร้อยอย่างเงี้ยค่ะคีโมไปก็เหมือนทำลายร่างกายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้วิธีนี้เป็นเป็นการต่ออายุได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกคิดว่าจะไปฉีดแร่ได้ค่ะก็เลยคิดว่าสบายๆแค่ฉีดไม่ต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยพอคุณหมอไปตรวจดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ่อหนึ่งคือก้อนมันใหญ่กว่าที่ที่ที่คิดไว้สองคือมันไม่ได้มีก้อนเดียวมันมีสามก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็บอกว่ามันไม่ไม่ควรที่จะฉีดแร่คือต้องบอกว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่หมอหมอกันเลยนะคะวัฒนธรรมไทยกับจีนนะไม่เหมือนกัน <laughs> ไทยเนี่ยจะเป็นประเภทแบบไม่เป็นไรนะคุณหมอจะแบบพูด
อ้อมๆ
อ้อมๆไม่ค่อยให้รายละเอียดแบบชัดเจนมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพูดน้อยแบบเราจะไม่ค่อยรู้ดีเทลอะไรเยอะแล้วก็เวลาเราแบบเวลาส่วนมากคุณหมอจะให้กำลังใจเฮ้ยยังไหวอยู่ในโซนควบคุมได้โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะไม่รู้ detail ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเหลือก้อนเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่จีนนี่ไม่เป็นค่ะ
อืม
ที่จีนนี่ไปถึงวันแรกก็แบบให้เวลาเราเยอะมากคุยละเอียดเออยูรู้ไหมเนี่ยจากประวัติที่เอามาเนี่ยมีจุดเล็กๆที่ปอดด้วยนะ
อืม
เราก็ฮะเราไม่รู้อะค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยแต่ว่าเวลาเป็นตรงเนี้ยมันจะลามไปที่ปอดง่ายนะอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันดีนะคะมันดีตรงที่ว่าเราก็จะได้ดูแลตัวเองอะค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็ก็ก็คิดว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรียกว่าดีคนละแบบดีกว่าแต่ถามว่าวูบไหมมันวูบเหมือนกันค่ะวูบแล้วก็รอลุ้นน่ะรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าผลตรวจอีอีปอดนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อระหว่างนั้นเนี่ยก็ไปอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ถ้าเป็นหมอไทยก็อัลตราซาวด์ก็จะแบบติ๊ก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 อืมโอเคโอเคอืมโตไม่เท่าไหร่นะหกเดือนยังโตขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวไปรอฟังจากคุณหมอใหญ่นะนี่นี่คือสไตล์หมอไทยแบบทำให้ทุกอย่างมันง่ายๆใช่ไหมคะแต่จีนนี่ไปถึงอู้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋อมีตรงนี้นะตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก้อนใหญ่สุดเลยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเอามือมาจับสิอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เราเจอไหมเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่า
ไม่เคยรู้มาก่อน
จริงๆแล้วอ่ะคนไข้อยากรู้นะ
อืม
เพียงแต่ว่าไม่อยากไปรู้แบบทีเดียวที่นั่นเพราะว่าเรามีความมั่นมาก่อนไง
อืม
เรามีความมั่นว่าเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกทุกคนตรงเนี้ยว่าแบบไม่ว่าจะเป็นป่วยหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็เป็นปกตินะคะคือเห็นนุกแบบเฮ้ยทำไมนุกแบบไม่กลัววะแล้วตัวเองทำไมผิดปกติหรือเปล่าทำไมคนอื่นเขายังไม่กลัวทำไมคนอื่นเขาสู้กลัวกันหมดทุกคนค่ะแล้วก็ไม่แปลกที่จะกลัวด้วยค่ะคือให้มองว่าเป็นเรื่องปกติที่เรามีสิทธิ์ที่จะกลัวได้แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะดีไซน์ชีวิตที่เหลืออยู่หรือชีวิตต่อไปหรือวิธีการรักษาของเราไปในรูปแบบที่เราคิดว่าเราต้องการอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงจุดที่ปอดอะค่ะพี่นุ๊กที่ที่ที่ไปตรวจเจอมาอันนี้คือยังไงครับพี่นุ๊กความความน่ากลัวของเขา
ก็อันอันอันนี้ตอนแรกก็วูบไปวันหนึ่งแต่พอตรวจปุ๊บก็คุณหมอไม่ได้พูดอะไรต่อก็แสดงว่าไม่ไม่ได้มีอะไรคือพูดแต่ช่วงช่วงคอว่ามีสามจุดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมไม่เอาออกไปให้หมดเราก็นั่นน่ะสิ <laughs> ทุกคนก็คงอยากเอาออกให้หมดแล้วมันไม่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นการลามหรือว่ามันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วพี่นุ๊ก
มันน่าจะมีตั้งแต่แรกเพราะนุกว่าน่าจะเป็นคนไม่ค่อยใส่ใจในตัวเองเนี่ยแหละคือเหตุผลที่บางคนบอกว่าไม่ตรวจก็ไม่เจอจริงๆไม่ใช่ทุกโรคอะต้องตรวจ
อืม
ต้องตรวจเจอก็คือรักษาอะไรเงี้ยแต่ของนุกอะเหมือนนุกมีมานานเป็นหลายปีแล้วเป็นก้อนตรงเนี้ยนานหลายปีแล้วนุกไม่ได้ใส่ใจตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อีกสามอีกสามจุดที่เพิ่งเจอนี่ก็คืออยู่ที่ไทรอยด์ใช่ไหมครับ
อยู่ที่ไม่ค่ะไทรอยด์เนี่ยตัดไปแล้วแต่แต่ว่าตอนที่
อยู่ที่ต่อมน้ำเหลือง
ตอนที่มันมันเป็นตรงไทรอยด์ใช่ไหมคะมันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองประมาณสิบหกจุดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาตัดออกไปแล้วแต่ว่า
ต่อมน้ำ ต่อมน้ำเหลือง ค่ะ ไม่หมด
มันก็ยังไม่หมดแสดงว่ามันก็มีมากกว่าสิบหกจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเราวางแผนการรักษายังไงต่อครับ
คิดว่าตอนนี้ด้วยความที่หนึ่งถ่ายละครด้วยนะคะแล้วก็สองก็กำลังจะทำธุรกิจที่เราต้องรันเราต้องวางแผนอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อสร้างยันแบบทำเขาเรียกว่าทำแผนการธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเรายังไม่ว่างอะค่ะไม่ว่างที่จะถึงขั้นผ่าผ่าคอค่ะแล้วก็ใจด้วยแหละ
ยังไม่
ยังไม่ได้มีใจอยากจะแบบนอนเตียงผ่าตัดอีกครั้งอะยังยังก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจมันยังไม่มาแต่ถามว่าอยากจะเคลียร์แบบให้มันหายออกไปไหมแน่นอนมันก็มีความอยากแหละค่ะไม่ไม่อยากอยู่ร่วมกับมะเร็งนานๆหรอกค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเออยังเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นในเรื่องช้อยที่คุณหมอที่จีนให้มาก็คือการไปฉีดเซลล์ต้นกำเนิดนะคะซึ่งมันก็มีบางประเทศที่เขาอนุญาตให้ฉีดอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉีดเซลล์ อืม
พี่นกรักษามาแล้วกี่ปีคะจากวันแรกจนถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
เอ่อตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะเกือบสี่ปีแล้วอะค่ะ
อืม เขาจะถามถ้าพูดถึงเป็นระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น ที่เท่าไหร่หรืออะไรยังไงคะ
อันเนี้ยเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ได้ถามหมอเลยไม่ว่าหมอคนไหน <laughs> เพราะว่าหมอไทยเนี่ยพูดว่าตอนแรกถามว่าเออคุณหมอ stage ไหน
อืม
คุณหมอก็บอกว่า เอ่อ มะเร็งไทรอยด์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมะเร็งอื่นๆไม่ได้นับที่ขนาดแต่นับที่อายุ ต่อให้มีไซส์ที่เล็กแต่อายุเยอะ ก็ถือว่าเป็น stage ลึก เราก็เลยรู้สึกว่า คำว่าแก่กับมะเร็งนี่แก่เจ็บกว่า <laughs> ไม่รู้ดีกว่างั้นหมอไม่ต้องบอกนะคะเจ็บ <laughs> แต่ของนุกมันก็ลามไปเยอะอะค่ะมันมันค่อนข้างเยอะเพราะเราอย่างที่บอกอะค่ะมันนุกเป็นมาหลายปีมากที่มันมีก้อนที่คอแต่เราอะ
เออเออเออ
ไม่ได้ใส่ใจอะเราละเลยตัวเองมากๆแบบ ตอนต่อประกันเนี่ยคือก่อนหน้านี้มีประกันก็ต่อประกันเขาก็ปฏิเสธนะคะเพราะว่า เขาบอกว่าผลเลือดมันประหลาดแต่เราก็หาไม่เจอว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันส่งผลในการใช้ชีวิตของพี่นุกมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าหลังจากที่ตัด ตัดไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
อืม
ก่อนตัดเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ที่มันสรวนด้วยความที่ไทรอยด์เราอ่ะมันมันไม่ปกติใช่ไหมคะไทรอยด์มันจะเป็นพวกต้นกำเนิดของ
อืม
ผมกระดูกเล็บฟันผิวหนัง อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นต่อมไร้ท่อที่มันสร้างผลิตฮอร์โมนหลายอย่างในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันเนี้ยเปลี่ยนแบบถล่มทลายค่ะ
อืม
พักนอนหลับไม่พอแค่ วันสองวันเนี่ยมาแล้ว
อยู่
สามีก็กลับมาก็ถามเลยจากปกติไม่เคยถามว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้ก่อนบินเขายังหันมาถามเลยว่าอ่ะยูไปรักษาตัวเหรอบอกใช่ใช่จะไปจีนจะไปรักษาตัวเขาเอายูยังมีมะเร็งอยู่ที่ตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาไม่เคยรู้มาตลอดหลังจากที่ผ่ามา สามสี่ ปีเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยแล้วนี่ก็ไม่เคยได้พูดด้วยอะค่ะ
อืมอืม
ทีนี้พอบินกลับมาเขาคงรู้สึกผิดอะค่ะว่าแบบเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามตั้งแต่วันแรกที่กลับมาว่า เป็นยังไงรักษาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่า ฉันน่ะยังไม่อยากพูดเรื่องมะเร็งตอนนี้คุยเรื่องอื่นได้ไหม
อื
<laughs> เพราะฉันต้องไปอยู่โรงพยาบาลมาสามสี่วันใช่ไหมคะ
ม อืม
อยู่กับมะเร็งสามวันครึ่งอะค่ะ
อืม
ได้ยินคำว่ามะเร็งว่า
อืม
เยี่ยมผู้ป่วยก็ก็ก็เราก็รู้สึกอะเนาะคะเวลาเรากอดกันเวลาอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้ไปด้วยกันมันแบบ เราเรารู้สึกอะค่ะเรารู้สึกต่อให้เราโอเคแต่ว่าพอเราเห็นเหมือนเพื่อนร่วมทางของเราไม่ค่อยโอเคหรือเงี้ยเราก็รู้สึกอะเราก็เลยบอกว่ากลับมาเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดนะขอพักแป๊บนึงเราก็ทำงาน ไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากเล่าให้ใครฟังเพราะว่ามันยังรู้สึกตัวเองอะสลวนสลวนอยู่ไม่อยากให้ใครเห็นในสภาพที่
ค่ะ อืม
ที่มันสลวนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะมันก็เป็นเขาเรียกว่า เป็น เป็นตัวอย่าง เหมือนคุณพ่อนุ๊กเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยคุณพ่อก็เป็นเพิ่งตรวจเจอเมื่อปีนี้ใช่ไหมคะแล้วก็รักษาซึ่งเขาก็ไม่ยอมบอกนุกว่าเขา stage ไหนซึ่งนุกก็โอเคเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมคะแต่ว่าเขาเนี่ยนุกเชื่อว่าเขาอะตอนที่ให้คีโมเนี่ยเขาป่วยน้อยมากเขาแข็งแรงมากเขาน้ำหนักลดไม่กี่โลอะคือน้อยมากสะเทือนน้อยอะถ้าเทียบกับคนแก่อายุเท่าเขาอะค่ะคือทุกคนจะต้องแบบล้มเดินไม่ได้เดินไม่ไหวเขายังเดินได้ปกติทานได้แต่อาจจะมีเรื่องของอาการการระบบย่อยระบบการทานอาหารระบบขับถ่ายที่มันแบบหรือทานข้าวบางทีทานไม่ลงเพราะมันคีโมมันมันทำให้ทานข้าวไม่ลงอะนะคะแต่ว่านุกเชื่อว่าส่วนหนึ่งอะเขาเห็นว่านุกอะไอ้นุกมันยังรอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนุกมันยังแบบใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเหมือนใจสู้อะคือโชคดีที่ลูกชิงเปลี่ยนก่อน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราสรวนเราไม่อยากให้ใครเห็นไม่ได้ให้กำลังใจกันขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจะเป็นเน้นแบบพาไปทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะเน้นแบบเอ้ยกินนี่สิกินนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเหมือนเหมือนลูกคะยั้นคะยอค่ะไม่อยากกินก็ต้องกินเป็นมารยาทเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เขาน่าจะเครียดพอสมควรไหมคะ
แรกๆกลัวนะคะนุกว่าแรกๆกลัวเลยแต่พอเริ่มกระบวนการรักษาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มแบบเหมือนทำใจได้เพราะว่ารู้ครั้งแรกรู้ว่าทุกคนกลัวทุกคนตกใจทุกคนช็อกอะแต่พอพอมันเข้าโหมดแบบทำใจได้เริ่มไปรักษาเริ่มอะไรเงี้ยดูเขาปกติคือนุกกับเขาเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างคล้ายกันเลยคือปกติเราไม่คุยเรื่องมะเร็งเป็นปัจจัยหลักเลยอะค่ะ
ค่ะ
คืออยู่แบบลืมๆอะค่ะ
เออ
อยู่แบบเหมือนเหมือนไม่มีมันอยู่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กระบวนการรักษาก็รักษาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบว่าตอนที่เป็นครั้งแรกอะค่ะตอนที่รู้อะค่ะแบบเอาแค่ตอนอัลตราซาวด์เนาะตอนที่ผลมะเร็งยังไม่ออกจากจากการห้องแลบอะค่ะแค่อัลตราซาวด์แล้วเห็นหน้าหมอในใจอะไรเนี่ยนุกสุทธิดาใช้ชีวิตเป็นนักร้องเป็นนู่นเป็นนี่วันนี้เป็นมะเร็งเหรอ อะไรเงี้ยมันคือฉันใช่ไหมที่แบบมันเหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะคือแต่เป็นรางวัลที่หนึ่งที่ไม่อยากได้อะค่ะใช่ฉันเหรออะไรเงี้ยมันมันมีความรู้สึกนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะแบบเริ่มกลัวมันคือแบบแต่ขนลุกหมดเลยนะคะตอนที่รู้ว่าขนลุกเหงื่อแตกหมดเลยใช่ฉันเหรอวะอะไรเงี้ยฉันเหรอจับฉลากได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็โหขอบคุณคนแรกเลยพี่อ่านภูวนาถไลน์มาคนแรกเลยนะคะก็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 รู้สึกได้ว่าให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่หลายๆคนอย่างเงี้ยนุกเชื่อว่าเขาไม่พูดก็จะเป็นอีกอีกแนวหนึ่งคือไม่พูดแต่ดูแบบเอ้ยกินอะไรทำอะไรคือเขารู้ว่านุกอะไม่เคยไม่ได้พูดออกไปเขาก็จะไม่ไม่พูดหรือถามกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกับลูกๆล่ะคะ
ลูกๆนี่ยิ่งยิ่งไม่
เขาเข้าใจไหมคะว่าโรคที่แม่เป็นมันยังไงอะไรเงี้ยเขาเข้าใจโรคไหมคะว่าโรคที่คุณแม่เป็นนี่มันแบบหลายคนก็กลัวนะตัวเด็กเขาเข้าใจไหม
ยิ่งไม่ห่วง นุกว่าลึกๆเขาก็กลัวแหละค่ะ แต่เด็กผู้ชายมันจะมีความแบบ อืม แม่ไม่เป็นไรหรอก แม่ตายยาก
อ่า โอ้
อะไรอย่างเงี้ย เขาจะพูดอย่างเงี้ย แม่ไม่ตายง่ายๆหรอก แม่จำไว้เลย อะไรอย่างเงี้ยคือ
โอ้เขาพูดแบบนี้เลยเหรอคะ
แนวแนวนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สไตล์สไตล์ลูก
สไตล์เด็ก
ใช
แสแสแสดงว่ามีการเล่าให้ฟังกันตลอดใช่ไหมกับลูกเอง
่ค่ะ ก็จะมีตอนที่เป็นใหม่ๆ แล้วก็ไปออกรายการด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รับรู้ตอนนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ลึกๆนึกว่าเขากลัวนะ เขาก็แบบมีเศร้าๆไป แต่หลังจากที่เขาเห็นเราใช้ชีวิตน่ะ
อืม
แล้ว เออ แม่ก็ดูปกติเนาะ แม่ก็คงไม่เป็นไรหรอก อะไรอย่างเงี้ย ยังน่าจะ น่าจะไม่ได้เครียดอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เครียดตามเรา เพราะเราก็ไม่อยากให้เขาเครียด ไม่อยากให้ใครรอบตัวเราเครียดอะค่ะ
แล้วเคยมี moment ที่เขาถึงขั้นแบบอาจจะมีสักครั้งนอนด้วยกันแล้วเขาแบบแม่อยู่กับผมไปเนี่ยมี moment อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตไหมคะแบบว่าอยากให้อยู่กันนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ค่อยนะคะ ส่วนมากเขาจะแซวแบบ ถ้าสองคนโตเขาจะแบบแม่ตายยากอะไรเงี้ย แม่ไม่ต้องกลัวหรอกนะอะไรเงี้ย ไม่ต้องเครียด แต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยมีเคยมีแบบเหมือนเขาเล็กมากเนาะ เราก็กลัวว่าไอ้คือเราอะอยู่ด้วยสภาพมะเร็งเนี่ย เราน่าจะอยู่จนเขาเรียนจบมั้งอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเรียนจบโรงเรียนอยู่แล้ว คิดว่านะ คิดไปเอง แต่ แต่มันก็ยังน้อยไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาเข้าวัยรุ่นเงี้ย สิบกว่าเงี้ย เราจะได้อยู่ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าสภาพจิตใจเขามากกว่า เราก็จะเอา เอ่อ หนังสือ คือเขาเป็นเด็กชอบอ่านหนังสือ แล้วก็หนังสือเรื่อง Monster Call อะค่ะ ให้ ให้เขาอ่านอะไรเงี้ย มีอยู่วันเขานอนนอนอยู่เขา ไออ่าน Monster Call จบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เล่มใหญ่อยู่นะคะ แล้วเขาก็บอก ตอนจบแม่เขาตายนี่ อย่างเงี้ยค่ะ ทำไมยูเอาหนังสือนี้ให้ไออ่าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกเขาว่าแบบ เพราะไอกลัวว่าถ้าไอตายแล้วยูจะอยู่ไม่ได้
อ๋อ
เขาก็แบบ อ๋อเหรอ แต่ยูต้องอยู่ให้ได้นะ ก็จะ จะคุยกันเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขารู้สึก จริงๆอ่ะ นุกว่าทุกคนอ่ะ มันจะมีความรู้สึกว่า ความตายอ่ะ ทุกคนต้องตาย คำเนี้ยทุกคนพูดเนาะ เกิดมาทุกคนต้องตายอะไรเงี้ย ทุกคนก็รู้ ทุกคนก็พูดอ่ะ แต่เชื่อไหม มันไม่มีใครฟีลความคำพูดนี้ได้เท่ากับคนที่เห็นความตายอยู่ตรงปลายจมูกอะ เราพูดเราจะไม่ฟีลเลย ตอนเด็กๆมันก็เฮ้ยเกิดมาทุกคนก็ตาย มันคนละฟีลกับวันที่เราเห็นว่า อ๋อ ความตายมัน มันอยู่แค่เอื้อมจริงๆ มันอยู่ปลายจมูกเรานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราผ่านการรอฟังผลแล้วเหงื่อมันแตกทุกรูขุมขน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใจมันแบบเวลาฟังแล้วมันแวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมัน มันผ่านตรงนั้นมาแล้ว เราก็เลยรู้ว่าจริงๆไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ ชีวิตทุกคนมันเกิดมา เกิดมาปุ๊บเนี่ยมันเคาน์ดาวน์ทันที ว่าเราจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันเป็นทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีมีเรื่องของเขาเรียกอะไรคะศาสนามีเรื่องของอะไรขึ้นมาเพื่อให้คนเราเนี่ยยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ทำในสิ่งที่มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันมันก็คือเขาดาวจริงๆของทุกคนนะคะ คือต้องบอกว่ามันไม่เป็นไม่ได้ใครเป็นได้
อืม
คือพี่ยุ้ยก็เป็นไม่ได้ถูกไหมคะเอ่อ ใครอะสามีพี่ย่าใครใครอะใครใหญ่กว่านุกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เป็นไปไม่เป็นไม่ได้คือนุกอะเคย แบบต้องบอกว่านิสัยพี่เต๋าเขาเป็นคนเขาไม่ได้ฟังใครเขามีความคิดเป็นของตัวเขาเองอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเขาตัดสินใจหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครเตือนหรือว่าพูดอะไรได้นะคือส่วนมากจะเป็นการรับฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าโดยรวมเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลแล้วตัดสินใจใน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 เชิงที่ดีแต่มันแน่นอนคนเราร้อยเรื่องมันอาจจะมีเรื่องที่พลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราบางทีเราก็เคย เวลาเราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแกก็งอนน่ะนึกออกไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเออบางเรื่องหรือบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาโทรมาหรือเขาพูดอะไรเรารับฟังเสมอแล้วก็ถามว่าเราเราก็รักเขาอะเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่สิบสี่เนาะ มัน แต่แต่นุกก็ไม่เคยแบบว่าจะเข้าข้างหรืออะไรกับเพื่อนในทางที่ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่เรารับฟังเราก็รับฟังอะไรที่มัน เยอะไปหรืออะไรเงี้ยก็มีพูดบ้างแต่พูดได้เท่าที่พูดเนาะเพราะบางทีแบบ เราก็ไม่ใช่คนในครอบครัวเขาอะค่ะมันก็พูดได้แค่ระดับหนึ่งแต่ถามนุกอะในความรู้สึกของนุกนุกก็มองว่า พี่เต๋าเนี่ยเขาเป็นคนจริงใจ แล้วเขาเป็นคนรักแรง เขารักพี่มอสเนี่ยเขารักมากเขาเล่าให้นุกฟังเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เรื่องครอบครัวพี่มอสสนิทกันมาอะไรอย่างเงี้ยคือเขารักพี่มอสมากอย่างเงี้ยในขณะที่พี่มอสเองเขาก็เป็นคนคือนุกอะไม่ได้คุยกับพี่มอสแบบสนิทสนมหรืออะไรนะคะก็เพิ่งเจอกันปีเดียวอะไรเงี้ยแต่นุกดูว่าเขาก็เป็นคนลอมชอมคือเขาเป็นคนแบบ ลอมชอมอ่ะ เออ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 ลอมชอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ลึกๆเขาอาจจะอยากพูดก็ได้แต่ว่าเขาก็จะยอมลอมชอมแบบเออเออเออตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยนุกก็เลยคิดคิดไปเองอะนะคะว่าอ๋อเดี๋ยวก็อาจจะดีกันแหละเพราะว่า มันเหมือนคนรักแรงเกลียดแรงแล้วก็เดี๋ยวงอนกันแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยด้วยลึกๆอะ ที่นุกฟังพี่เต๋าเขารักพี่มอสไง ก็เลยคิดว่าบางทีอะบางอย่างพอมันหายงอนกันแล้วอะความรักมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันรอแค่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่มอสเขาไม่ใช่คนแบบ ไม่ใช่คน aggressive ไม่ใช่คนแบบอยากจะไฟอยากจะลบอยู่แล้วอะเขาเป็นคนแบบยิ้มยิ้มสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรารู้ปัญหาจริงๆเลยไหมคะ
<coughs> อืม ก็มี เขาก็มีพูดบ้าง แต่ว่าเรา เอาจริงๆอ่ะไม่ได้ ไม่ได้อยากฟังแบบวิเคราะห์เจาะลึกนะคะ เราก็รู้สึกว่าฟังผ่านๆ เพราะมันก็ มันก็ มันก็มีหลายอย่างที่เราอ่ะ ก็ ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาซะทุกอย่าง เอางี้ แต่เขาก็เป็นพี่ชายเราอ่ะ เราก็วันหนึ่งที่ ที่เขามาหาเรา เราต้องยืนอยู่ข้างเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้องยืน ยืนแบบไม่ใช่ให้เพื่อนหลงผิดนะคะ เราถ้าอันไหนที่เราพูดเราก็พูดได้พูด ถ้าอันไหนพูดไม่ได้เราก็จะเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆรู้ว่ามันอาจจะมีความเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างด้วย มันมีคนอื่นมาพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องการทำงานแหละค่ะ ซึ่งจริงๆ
ตัวพี่ อืมตัวพี่นุกก็ยังหวังว่าแบบสองคนนี้เขาจะกลับมาร่วมงานกันได้
นุกว่าน่าจะน่าจะคุยกัน
เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม
อืม
เดี๋ยวก็คุยกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนักข่าวก็อยากจะถาม แต่ไม่มีใครกล้าเลย
เห็นราศี
ก็เลยถามคนรอบข้างเขาหมดเลย
ออร่าพี่เต๋าเนาะเดินมาแล้วก็เออไม่ถามดีกว่า
<laughs> ใช่ นุกก็บอกพี่เต๋าว่าพี่รู้ไหมนุกเดือดร้อนนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าไม่มีใครกล้าถามพี่เขามาถามนุกอะไรอย่างเงี้ย พี่เต๋าก็บอกก็เอาสิบอกเขาเลยให้มาถามพี่เอง
ให้พี่เต๋าระบุงานไหนเลยค่ะ
ตัวพี่ซึ่งพี่เต๋า ตัวพี่เต๋าเป็นคนโทรมาแบบปรึกษาพี่นุกอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ
อืม ก็อาจจะโทรมาบ้างเป็นช่วงๆอะค่ะ ช่วงที่ คือมันมีช่วงที่นุกโทรหาเขาเรื่องแบบไมโครโฟน ขอถามเขาเรื่องความรู้อะไรเงี้ยค่ะ บางอย่างที่เราไม่รู้อะ อย่างเขาเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ ไตรกีฬาอย่างเงี้ย เราก็ถามเรื่องครูสอนว่ายน้ำให้ลูก คือพอถามกันช่วงนั้นน่ะ เขาก็จะมีคุยบ้างอะไรเงี้ย เล็กน้อย แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้มากมายอะไร
แต่กับพี่มอสล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
พี่มอสเนี่ยเป็นคนลอมชอม แล้วพี่มอสเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดอะไรอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้พูดกับเขาอะค่ะ คือ คือนุกก็รู้สึกว่าเรื่องของพี่เต๋าพี่มอสอะ คือมัน มันลึกกว่าเราอะค่ะ คือนุกอะเป็น เป็นเพื่อนร่วมงานพี่เต๋าก็จริง แต่มันยังอยู่อีก step นึง มันนุกไม่ได้สนิทกันขนาดที่พี่เขาสนิทกันอะไรเงี้ยค่ะ พี่เต๋ากับพี่มอสมันเหมือนเป็นอีกชั้นนึงอะ เขาสนิทกันมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเขามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ ไม่ ไม่มาพูดหรืออะไรเงี้ย เราจะไม่กล้าเข้าไปแบบพี่เนี่ยวันนั้นคุยกับพี่เต๋านะ พี่ต้องดีกันนะอะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ มันรู้สึกว่าเขา เขาสนิทกันมากกว่าเราอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวพี่นุกหนักใจไหมคะต้องตอบคำถามแทนพี่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกนะคะ หนักใจเพราะพอมันการที่พูดถึงเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ดีไม่ดีเข้าตัวเสมอค่ะ โดนมาหลายรอบแล้วค่ะ เข้าตัวเรื่องนี้ก็เข้าตัวเยอะค่ะ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรก็กลายเป็นเข้าตัวเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับผู้หยงผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แต่เราก็ถือว่าเราก็พูดเลยว่าตรงเนี้ยเป็นความอึดอัดมากๆนะคะ แล้วบางทีผู้หยงผู้ใหญ่ได้ยินอะไรมาแล้วแบบอาจจะไม่พอใจหรืออะไรเงี้ย เราก็นึกในใจว่าไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ได้ทำก็คือเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งแบบเวรกรรมหรืออะไรมันก็มีจริงนะคะ ใครที่เอาไปพูดหรืออะไรที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้รับผลนั้นโดยเร็ว
อืมตรงมันอาจจะผิดการผิดพลาดการสื่อสารใดๆอะไรอย่างงี้เนาะพี่นุ๊กเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วเราก็ไม่ ไม่ ไม่เคยจะยุ่ง แล้วไม่เคยอยากยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่แหมใครจะอยากให้คนตีกันคนหนึ่งก็ทำงานกับเรา
ทำงาน
เป็นพี่ที่ร่วมงานที่ดีมาก พี่มอสนะคะ อีกคนก็เป็นพี่ที่อยู่กันมานานอะไรเงี้ย วันหนึ่งจะมาให้เขาตีกันมัน
ไม่ได้
ไม่ใช่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ เราก็ไม่อยาก แต่มันมีหางเลขมาว่าแบบต้นเหตุเป็นเพราะเราอะไรเงี้ยก็มีค่ะ มี มีข่าวแบบข้างใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ เออ ท่องไว้ไม่ได้ทำก็คือ
ไม่ต้องไปรับ
มันก็คืนค่ะ
คืน
คนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่วันนี้ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ
เรื่องของอาการป่วยก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่นุ๊กอาการดีขึ้น หายป่วยโดยเร็ววันนะคะ ในส่วนของเรื่องพี่เต๋าและพี่มอสก็ขอให้เคลียร์ใจกันได้เร็วๆนะคะ